ปริพุนชิตวาทรงเสวยแล้วปายาสังซึ่งข้าวปายาต สุชาตาทินัง อันอนางสุชาดาถวายแล้วปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยว วิสาขปุณมีทิวเส ในวันคืนดิถีมีพระจันทร์อันเต็มแล้วด้วยวิสาขเลิก ปวาเหตวาทรงลอยแล้วสวนปาติง ซึ่งถาดอันเป็นวิการแห่งทองนทิยาในแม่น้ำเนรัญชรายะชื่อว่าเนรัญชรา ทิวสภาคังทรงยังส่วนแห่งวันวีตินาเมตวาให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้ว นานาสมาปฏิหิด้วยสมาบัติต่างๆทั้งหลาย มหาวนะสันเด ในชัดแห่งป่าใหญ่ตีเรที่ฝั่งนทิยาแห่ง